สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวสองดวงที่โคจรมากุมกัน หรือมาอยู่ร่วมในราศีเดียวกัน คือราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายน 2566 นี้ ซึ่งก็คือดาวศุกร์ที่เดินถอยหลังมาจากราศีสิงห์กลับมาอยู่ที่ราศีกรกฎ และดาวเกตที่เดินมาจากราศีสิงห์ไปสถิตในราศีกรกฎเช่นกัน ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้จะมีปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีซึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นมาดูกัน และก่อนจะกล่าวถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับชาว 12 ราศีนั้น ทางโบราณจารย์จะพูดถึงในแง่มุมของสิ่งที่ไม่อาจจะสัมผัสได้ หรือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องแปลกๆ หรือออกแนวลี้ลับ ซึ่งอันนี้ก็เชื่อว่าคงจะมีหลายท่านที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาบ้าง ส่วนท่านที่ไม่เชื่อหรือมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ ก็ฟังเอาสนุกสนุกก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจความหมายของดาวศุกร์และดาวเกตเพื่อเป็นการปูทางกันก่อนนะครับว่า ดาวทั้งสองดวงนี้มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่ดาวศุกร์หมายเลข 6 จะมีความหมายในเรื่องของกิเลส ความอยาก ความโลภ ความหลง ในด้านความรัก ทรัพย์สมบัติ ถ้าเป็นสถานที่ก็จะเกี่ยวกับธนาคาร สถานีทีวีโทรทัศน์ โรงแรม โรงภาพยนตร์ ห้องคลอดทารก โรงพยาบาล โรงละคร โรงเรียนนาฏศิลป์ ครับบาร์ สโมสร ถ้าเป็นบุคคลก็จะเป็นพวกกวี ศิลปิน นักดนตรี นาฏศิลป์ สูตินารีแพทย์ ศัลยแพทย์ ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นพวกสัตว์ที่มีขนปุกปุยน่ารัก นก ปลา สวยงาม ส่วนดาวเกตเลข 9 จะหมายถึงเรื่องพิสดารพันลึก มหัศจรรย์ วิตถาร ลึกลับ ถ้าเป็นคนก็จะเป็นพวกหมอดู คนทรง นักจาริกแสวงบุญ นักเดินทางเผชิญโชค คนแก่ คนมีครรภ์ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า กระแสจิต หรือวิญญาณธาตุ ถ้าเป็นสัตว์ก็ประเภทพวกสัตว์เลื้อยคลาน เช่นงู จิ้งจก ตุ๊กแก พญานาค มังกร หรือสัตว์แปลกๆ เมื่อได้รู้ความหมายของดาวทั้งสองดวงนี้แล้ว เราก็จะนำเอาความหมายทั้งหมดมาตีความว่าในเรือนราศีทั้ง 12 ราศีนั้น ดาวศุกร์และดาวเกตที่ไปสถิตร่วมเรือนในราศีเดียวกันคือราศีกรกฎนั้น จะส่งความหมายตามเรือนภพทั้ง 12 เรือนภพนั้นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้นะครับ แต่ก็ขอใช้สติวิจารณญาณกันด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ เมื่อดาวศุกร์หมายเลข 6 และดาวเกตหมายเลข 9 มาอยู่ร่วมเรือนเดียวกัน ในเรือนราศีกรกฎเป็นเรือนแม่ธาตุน้ำ และเป็นภพลาภะหมายถึงโชคลาภลาภลอย งานพิเศษต่างๆ รายได้พิเศษต่างๆ ดาวศุกร์เองก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภภพสุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู และดาวศุกร์ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลภพกดุมภะหมายถึงการเงินรายได้ผลประโยชน์ ทรัพย์สินต่างๆ อีกเดือนหนึ่งด้วย และเมื่อดาวศุกร์และดาวเกตมาอยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีกรกฎระหว่างวันที่ 27 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายน 2566 นี้ เราก็จะนำเอาความหมายทั้งหมดมาตีความกันได้ว่า ดาวศุกร์ภพกุดุมภะการเงินหลักทรัพย์ ดาวศุกร์ภพสุภะความเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน ผู้สนับสนุน มาร่วมเรือนเดียวกันกับดาวเกตในราศีกรกฎภพลาภะก็จะได้ความหมายว่า ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนสนับสนุน เรื่องการงานการเงินหลักทรัพย์ รายได้ต่างๆ อย่างมากเลยทีเดียว และเป็นในแบบให้ด้วยความเสน่หา เมตตาเต็มใจ ถ้ามองทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเร้นลับ ก็จะหมายถึงเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้าน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นใหญ่ เป็นเจ้าของเหล่าของเทวดาทั้งปวงด้วย อาทิเช่นท้าวเวสสุวรรณ พระประธานในพระอุโบสถ เทพเจ้าใจสิงเอี้ยะ พระอิศวร พระพิฆเนศ หรือเทพเจ้าใด ๆ ก็ตามที่ท่านชาวราศีกันย์ศรัทธานับถือกราบไหว้ ก็จะดลบันดาลให้ท่านประสบความสำเร็จดังที่ขอทุกประการ ข้อความที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ขอให้ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมและฟังด้วยนะครับ เพราะบางเรื่องราวก็เกิดขึ้นเฉพาะกับบุคคล ไม่ได้พูดเหมารวมกับทุกๆคน ก็ขอให้ถือเสียว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ